สวัสดีครับพี่น้องไปชาวอีสานบ้านนอกของนาสายแข็งมักจวดจังครับผม มาครับพี่น้อง ค่ำวันที่18ครับค่ำวันที่18มื้อแลงนี่ลมสินรกแตกครับ ปืนสีของขาล่มโอ้ถือว่าจังเติบด้วยครับภาคอีสานหลายๆพื้นที่ เอาบักจ่าหมานนี่แหละขึ้นคือเก่า บักคาซัวดากมันเนี่ยบ่สอดแจ้งหลังๆมาเนี่ย หางขาดไปเรื่อยสั่นลงเรื่อยๆจากหาง140 เมตร โอ้เป็นตะไน โอเคพี่น้อง ผมก็ติดตั้งระบบไฟไว้แล้ว 18.30 เนาะ ไฟมันติดครับอัตโนมัติ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงกว่าๆลมโอ้ลมเติมอยู่ ออกแห้งหน่อยอยู่ครับแล่นระยะสั้นๆก็อยู่ สนูขวดกะขี้ข้านเปลี่ยนเข้าครับ3 มือ 4 มือหรอ มันบ่เป็นตะได้เข้าขาดย้อนครับลมก็เด้ ลมพ่อแปรๆในพิกัดแถวนี้บ่คือทางมุกดาหารครับ บ่คือทางมุกดาหารยโสอุบล หนาวสุดนี่ลมทางนี้บ่ค่อยดีสิดีมื้อนี้ละคิดว่า โอเคครับผม ระบบไฟก็เรียบร้อยแล้ว เหลือตะแลน จุดแน่นอนครับจุดแน่นอน อ่ะลุยเลยครับพี่น้อง จัดไปวันนี้บินฐาน2ครับบินฐาน2โอ้ย บินฐาน2ลมมาทางทิศใต้ครับผม ลมมาทางทิศใต้อ่ะ ขออนุญาตตั้งกล้องแบบนี้นะครับ จอบเอา ตั้งแบบจอบๆเหมือนตำรวจจราจรครับซุ่มอยู่ตามโค้งเนี่ยเวลาจับความเร็ว จอบด้านข้างนะครับผม โอเคครับลุยเลย Standby ครบทุกอย่างแล้วเหลือแต่ทำการวิ่งเหยาะๆลมอย่างโหดเลย ลมอย่างแรงนะครับ4 โมงแรงวันนี้ลม สุดยอดลมสวยงาม เนี่ยวิ่งตรงหางตรงสุดหางก็ขึ้นแล้วครับผม วิ่งแค่ตรงสุดหางก็ขึ้นแล้ว อ่ะ จัดเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูครับผม เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้วิ่งไปหา ซาเล้งก็น่าจะอยู่ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องครับขึ้นมาละ ลมไปทางทิศใต้ครับผม มันอันหัว โอ้ เบิ่งมือเช้าที่สอดแจ้งบ่ บักจ่าหมานเยอรมัน บักฮาย่างตับเพิ่นเนี่ย ว่าวเด็กน้อยครับผม ว่าวน้องเติ้ล ว่าวอีปังเด็กน้อย นักหัวเอียงลางงางลางงางไปพุ่นพุ่น นักหัวหลายครับ นักหัวเราก็ปีกกะอ่อน เย็ดเข้ากลมๆไว้จังเดิงจังเดิงอยู่ อ่ะ เย้พี่น้อง เออ ยันจนปวดคอ อ่ะ หาหมองผูกวาวกันครับพี่น้อง ลมก็ยังเบาอยู่ครับพี่น้อง ลมเบา พอประคองว่าวเองครับ สนูก็ตื้อตืกตื้อตืกตื้อตืกอยู่ครับสนู เขียพี่น้อง ไปที่เดิมเราไปปลูกต้นขี้เหล็กดีกว่า มองเก่า อยู่แน่นอนครับอยู่แน่นอนค่ำแล้ว จัดไปประมาณ300 เมตรครับมื้อนี้300 เมตรเลยเสือกสายพานก็เหลืออยู่ครับ ลมมันมักสิดีถ้ามือผม มีภารกิจเข้าสารคามครับมื้ออื่นเช้าโอ้ย มันเป็นจังหวะอีหลีเด้ครับพี่น้องพี่น้องเคยเป็นบ่ ส่วนมากสิเป็นกับมักสิเป็นกับคนเล่นว่าวนี่แหละ <laughs> ยามเดี๋ยวเอาว่าวออกไปลังเทียบ่ลมบ่มี บัดยามบ่แล่นแล้วลมบ่ค่อยมีจังหวะแล่นว่าวเพิ่นลมดีดีลังเทียก็เด้ นี่ ส่งเข้าประกวดเลยมื้อนี้300 เมตรเต็มพิกัด เพราะว่าลมมันไปทิศทางทิศใต้ครับเบิ่งกราฟลมเนาะพี่ลงไปทางป่ายูคาเนี่ย มื้ออื่นเช้า คันลมขาดช่วงก็สิตกแถวป่ายูคาแหละครับ เลยทานปล่อยจรวดไปน้อยเดียว เพราะว่าเบิ่งกราฟลมถ้าลมดีเสมอเนี่ยมื้ออื่นเที่ยงมันก็บ่ทันลงครับผม ยกเว้น คันบ่มีเหตุการณ์อุบัติเหตุครับสมมุติว่าสนูขาดหรือหยังวาวขาดเดี๋ยวครับผม โอเคผม จวดแน่นอนส่งเข้าประกวดเลย บักจ่าหมานเยอรมัน บักฮาย่างตับมันเนี่ย เอาวาวขึ้นแล้วผมก็ไดีออกไปปั่นถ่านนะครับผมเตาถ่านปั่นหมดแล้วครับ หูจักเล่นก็ต้องหูจักเฮ็ดเวียกครับพี่น้องเฮ็ดเวียกไปน้ำเล่นไปน้ำเพราะสั่นผู้เฒ่าดิจม เล่นอย่างเดียวผู้เฒ่าจมแท้ๆครับ ผมมีเวลาปั่นเตาถ่านอีกประมาณครึ่งชั่วโมง โอเคผม สัก3 ทุ่มค่อยออกมาเบิ่งอาการวาวครับสนูลันลันลมแห้งๆ ค่อยออกมาเบิ่งอาการวาว ออกไปหาปั่นเตาถ่านได้ข้าวก่อน คืนวันที่18นี่แหละครับ มาดูอาการว่าวหน่อยครับผม ลมกระโชกหนักหน่วงกำลังมา แต่ว่าลมพื้นน่ะหนักหน่วงครับผมลมบนเนี่ยโอ้ ลมบนเนี่ยสนูยังไม่โหดเท่าไหร่ นี่2 ทุ่มครึ่งครับผม2 ทุ่มครึ่ง นู่นครับตัวว่าว ติดไฟอย่างสวยงาม หัวค่ำมันจะดูสายๆครับเพราะว่าลมมันเบาอยู่ครับผม เจอลมพอดีพอดีไปทางโหดนรกเนี่ยมันก็จะนิ่งครับว่าวผมเนี่ย ตัวนี้ สนูก็ดื้อดึมดื้อถึมอยู่ข้างบน ติดไฟมันก็สวยงามอีกแบบนึงครับพี่น้อง รู้งี้ซื้อมาติดตั้งแต่ต้นฤดูกาลดีกว่า เสือกซื้อไฟมาติดปลายฤดูกาล โอเคผม ประมาณนี้พรุ่งนี้เช้าให้ลุ้นด้วยกันว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานไม่รอด เห็นพ่อใหญ่น้อยลุกมาต้มข้าวโพดประมาณ 5:30ครับ เห็นว่ามันลงประมาณ 5:30เมื่อเช้าไฟก็ยังติดอยู่ ผมตื่นมาว่าวก็ร่วงละ ไม่รอดสักตัวเมื่อวานขึ้น2 ตัว อ่ะ พรุ่งนี้เช้ามีภารกิจเข้าสารคาม กราฟลมมันก็ถึงประมาณเที่ยงกว่าลมแรงอยู่พรุ่งนี้ ลุ้นด้วยกัน ลุ้นด้วยกันว่ากลับมาว่าวจะยังอยู่บนท้องฟ้าหรือเปล่า โอเคครับผมเข้าบ้านครับช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน มาครับพี่น้อง กลับจากสารคามมาช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆพี่น้อง ว่าวน่าจะลงประมาณ 11 โมงก่อนเที่ยง เมื่อเช้าสอดแจ้งอยู่ครับก่อนที่ผมจะไปสารคาม สอดแจ้งอยู่นี่ครับ ไลฟ์สไตล์การเก็บหางแบบนี้นี่ก็ มีคนเดียวครับผม แถวบ้านของเราเนี่ยมีน้องฟิวครับน้องฟิวไปเก็บว่าวให้ครับผม มันน่าจะลงแถวแถวข้างสระครับ ประมาณ 11 โมงกว่าๆน้องฟิวมาเห็นครับเซียนฟิวครับเซียนฟิวของเรา เลยเก็บให้ครับโอ้อันนี้ก็ต้อง ขอบใจน้องฟิวมากครับผมขอบใจน้องฟิวที่เก็บว่าวไว้ให้ครับ ไม่งั้นคนอื่นมาเห็นอาจจะคาบว่าวผมไปกินก็ได้ มันลงครับส่วนสนูก็ สนูขวดครับผม น้ำยาล้างห้องน้ำอีกใบหนึ่งใบสีม่วงตอนนี้ผมมี3ใบแล้วครับผมใบสีม่วงมี3ใบละ โอ้นั่งว่างๆก็ทำไปนี่ครับ ใบนี้น่าจะต่ำกว่า15มิลน่าจะประมาณ14มิลครับใบนี้ ไม่14ก็13ครับกะอย่างเดียวครับผมไม่มีการวัดครับ นี่เขาขาด อันนี้อีกใบหนึ่งครับอันนี้ใบเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ สนูขวดเหมือนกันน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ด ปีที่แล้ว แขนครับ ใบขวดใบสีฟ้ามันหายก็เลยแขนจัดทำขึ้นมาใหม่สัก2-3ใบเลยนี่ใบล่าสุดนี่ ใส่บักจ่าส่งขึ้นคืนนี้ครับใบประมาณ14-15มิล15มิลแหละมันใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าทุกใบที่ทำมาสนูขวดนะตัวนี้ บักจ่าส่งขึ้นมือแรงสายจวด นี่ครับผม อันนี้ก็สนูขวดเหมือนเดิมครับผมสนูขวดตัวนี้เป็น ใบสีชมพูครับผมใบสีชมพู ใบก็น่าจะประมาณ13มิลนี่ใบสีชมพู สนูขวด ตัวนี้ใส่ฟ้าขาวเจนติน่าครับมันขาด ตัวนี้ก็เป็นธนูขวดเหมือนกันครับผมนี่ใบสีขาวของปีที่แล้วครับผม ตัวนี้อยู่กับเพนกวินครับที่ดังกระหึ่มกระหึ่มครับเพนกวิน ใบสีขาวครับผมสนูขวดเหมือนเดิม ใบพลาสติกก็มีครับผมใบพลาสติกก็มี กินเขาครับผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่มันกินเขา วันไหนอยากจะฟังเสียงดุดันโหดๆก็ต้องใบพลาสติก สีเนื้อไม้ครับผมสีหวายน่ะ มันดังแรงเสียงดังแต่เขามันไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ต้องทำแบบ คันอ่อนๆอ่อนปลายครับผมทำคันอ่อนปลายมันถึงรอดยันเช้า ใบสไตล์นั้น แต่สนูขวดส่วนมากนี่ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ค่อยกินเขาเพราะการทำงานของมันไม่ได้ ดุดันโหดร้ายขนาดนั้นมันสายนิ่มฟังเพราะๆครับผมเราไม่ได้ว่าวไป ประกวดขึ้นปะทะกับใครครับ บางทีสนูดีๆเนี่ยสนูเทพๆเนี่ย ขึ้นกันหลายตัวมันก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีครับไม่รู้จะฟังสนูใครบ้าง ของเราเนี่ยมันวิ่งอยู่คุ้มท้ายวัดนี่มีอยู่ดวงเดียวครับมันก็ได้ยินเสียงสนูเราอยู่แล้ว เสียงเพราะพลิ้งอยู่คนเดียวเนี่ยมันโอเคน่าฟัง เก๋ผมแค่นี้นะครับผม จูแน่นอนครับจูแน่นอน